เอาไปเก็บไว้หน่อย
อะไร
นี่ไง
เก็บให้กูไม่ได้เลย
ฝากเก็บหน่อยเรา
นั่งมันพระประธาน เฮ้ย อีเหี้ยอีตะไคร้ นี่ กูไป
มากิน
อีสัตว์ อีเหี้ยแตกแล้วป่ะ อ๋อคืออันนี้คือบีคือใส่2 ขวดใช่ป่ะ แล้ว อีเดือตกใจหมดเลย อีสัตว์เอ้ย อีเหี้ย
ตำรวจมา
มึงเก็บไว้นะ สัตว์นี่
ดูนะครับดูมีคนหิวนะครับมีคนหิว นะครับไปดูมีคนหิวมีคนหิวดู หิวคิวใหญ่ คิวใหญ่ครับคิวใหญ่คิวใหญ่ อร่อยมาก
สวะเซโวโซโวเซ
ดูนี่ทำดูนี่
เนี่ย
อุ้ยตอนนี้ยังเริ่มๆนะไม่ถลอก
เลือดปะ รอตุแสเริ่มไม่ถลอก เลือดด้วยหรอ
แก้วขึ้นตะกร้ามันจะที่ดู
อะไรนะเล่นอะไรนะ
ออก
ชา
มาโอนอยออก
แล้วแต่เราเข้าวันไหนก็ได้ น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกัดหี
กระตุกเลย
ไอ้สัตว์ก็เลยมาบอกพี่แอม เหี้ยผมเป็น
ทำอะไร วางเลย
เย็ดกันวางสายกูไม่คุยกับมึงแล้ว กอดกูยังคุยไม่เสร็จ กูเลยต้องโทรใหม่
ส้มตำ เด้า
แต่ถ้าหนูต่อยนะ เป็นข่าวไง
ม้วนหน้าไปเลย แพนเค้กอะ
แพนเค้กจาก
พี่อ๋อแพนเค้กกับพี่เป็นเจ๊แต่ว่านะนี่แพนเค้กอยู่ใน
ก๊อตมึงเร็วเร็วจริง ไอ้เหี้ยน้ำนี่
ปัง
มึงไปเก็บเลยขอโทษ ขอโทษ
อุ้ย ปลาอะไรขนาดนั้น
เก็บ
ไปเลยเก็บไปเลย เฮ้ย
ได้อีกการใส่ดอยแตกถุย รู้แล้ว โอเค
วางสาย
การวางสาย
เครื่อง หน้านอน
จริงๆเลยนอนฝ่าเว้ย หมาด้วยนะ นี่อย่าไม่ยอมคุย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 
พี่มดดำ
พี่มดดำมาดอกทองไม่รู้ก็
ประหารชีวิตปลา
ก็คือเขา
แล้วแต่เราเข้าวันไหนก็ได้
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกัดหี สรุปถูกแตก เละหมดเลย โอ้
ฝรั่งจวดหมดแล้วส่วนนี้
โอ้ย
เราไม่บอกให้สัญญาณก่อนวะ
ถ่ายที่นั่น เติมน้ำเพิ่มแล้วเพราะแป้งเยอะเกิน
ใช่ เจ้าแม่กวน
เจ้าแม่กวน
ไม่ได้
ใส่น้ำลงไปอีก
ล้างหน้าตัว
ล้าง เนี่ยแม่บ้านกูหีบ้านวันนี้น้ำมงน้ำมัน อีสัตว์กูตกใจกูนึกว่ามันระเบิดขึ้นมาบึ้มอย่างเงี้ย
โอเค
ดูดิ
เอาหน้าจกลงไปที่
อีดอกทองมึงเหี้ยนะ
ปักจังที
คนมึงเหี้ยนะน้ำลายกูไหล ดอก
เป็นแมส
เหี้ยเป็นแมสปิดปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รำตอนนี้แหละกูจะรำตอนนี้แหละ
แล้วถือไว้ทำไมอ่ะ
ถือไว้ทำไม เรามีหินเนาะ ไอ้ยี่กล้วยเปิด
ชอบอ่ะ อยู่ด้วยกันน่าจะสนุกพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อีควยแม่มึงสี่เฮียมุทีหมามาเกิดไอสัตว์แม่งควย
อย่าด่าได้ไหม
เฮียเนี่ยมันต้องอย่างนี้
ไอเฮียไอสัตว์วันๆไม่ทำเฮียอะไรหรอกคงจะเจริญไอควยยิงกันในเกมสัตว์
ทำไมด่าอย่างนั้นล่ะ
ไอ้พวกเฮียยิงกันในเกม
ไอพวกเฮียยิงกันในเกมเก่งจริงมันรัวใส่หีกูสิไอสัตว์
นี่อยากแกล้งได้ไหม
น้ำเพชรพูดอะไรเนี่ย
กินเข้าไป ดู วางเหมือนเดิมไม่กินแล้ว กระจึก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  อะจู วางเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
อะไร
ผงอะไรอ่ะ เหมือนผงโกโก้เลย
อะไร
นี่ ผงอะไร
ของใคร
ไม่รู้ ตัวดมดูเหมือนผงโกโก้เลย จุ๋ม อุ้ย
อีเด็ก
มันคืออะไรอ่ะเธอ ฮะ แล้วนี่เธอทำอะไร
อุ้ยมันเลอะบอกกูไหมเนี่ย
จุ๋ม
อีละกาย
จุ่มอีกรอบหนึ่งสิจุ่ม โอ๊ย แล้วมันเป็นผงอะไรวะขี้เถ้าเหรอ เอาจุ่มอีกรอบนึง โอ้ย นี่เธอเขาว่าบีบวิปครีมกินกับผงนี่อร่อยนะ ลองกินดู ลองกินดู ไหนเธออยากคายสิมันต้องกิน มันต้องกินเธอกิน กินเข้าไปไม่มันต้องกินกับผงอันนี้อ่ะกินอีกรอบหนึ่ง อร่อยไหม ฉันว่าอร่อยนะผงเนี้ย
อแมนดา เดินแบบค่ะเดินแบบ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
กูบอกให้ยิงมัน
วันนี้ทำไมเราเก่งมาก
สงกรานต์นะแคทเธอรีนยิงมาสิ กูบอกให้ยิงมัน ก็บอกให้ยิง